สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ NBA รายสัปดาห์ครับตอนนี้เราก็มาถึงรอบชิงแชมป์สายของฝั่งตะวันตก Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Oklahoma City Thunder ครับเกมนี้ครับเป็นการเจอกันในรอบเพลย์ออฟครั้งแรกครับของ Kevin Durant และ MVP ปีล่าสุด Stephen Curry ครับ ในเกมนี้ครับช่วงครึ่งแรกวอล,ลเออร์ดูจะออกตัวได้ดีเลยครับเกมเป็นใจครับอ่ะเดี๋ยวเราดูลูกนี้อัพเคนเตอร์ครับเขนเทอร์โนเวอร์ลูกนี้ไปแล้วลูกนี้ครับ Curry, เคอร์รี่เลี้ยงมาจ่ายให้อิกกี้ครับอ้าวแต่ตก็จะสติลกลับมาได้แล้วจ่ายกลับมาให้โล,ล่งๆโดยเดเอริสันบาน แล้วลูกนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งครับเควินดูแลนด์เกมนี้นี่ดูแลนด์นี่เสียไปถึง5เทิร์โอเวอร์เลยแล้วกันครับแล้วลูกนี้ก็เป็นนาทเทิร์โอเวอร์เคอร์รี่ครับและสวนกลับโดยคู่หูสายฟ้าครับรอซิลวิสบุกและเควินดูแลนด์ลูกนี้ครับมีบาโดยเคอร์รี่จ่ายให้คอมสันกดลงไอเ็มเต็มเลยครับสามแต้มทำให้ตอนนี้โกลเด้นสเตทนำอยู่4.4ต่อ3.2 แล้วลูกนี้ครับเป็นลูกสวนกลับเร็วโดยดิออนเวเดอร์ใยให้เซิร์กอีบาก้าดังลูกนี้ลงไปแลลูกตอนนี้ครับเทโอมสันกำลังฟอร์มพอตเลยจัดไปเทอมสันนี่เกมนี้กดไปถึง25แต้ม4แอสซิสต์เกาลีบาเลยครับก่อนหมดเวลาเพอร์รี่โอ้โหวันนี้เชฟนี่ดุจริงเลยเอาเอาอีกสักลูกนึง โคเรนสเตดครับตอนนี้ขึ้นนำโอกาฮมาซินเดอร์ในครึ่งแรก60ต่อ47ครับโหนี่ครับ MVP ปีล่าสุดและนี่ครับคือโคดบิลลี่ดอนแวนครับของทาง OTC ครับในช่วงคอร์เตอร์ที่3ครับในช่วงนี้คอร์เตอร์ที่3นี่ดูแล้วเกมจะเป็นของทางของ OTC ครับเหมือนครับโคดดอนแวนนี่รับแผนใหม่ครับ แล้วก็มาพร้อมกับนินจาเต่าตครับรัสเซลเวสบุกที่มาระเบิดฟอร์มในช่วงครึ่งหลังนี้ครับลูกเรามาดูลูกนี้เชฟโอ้โหแบ่งช็อตลงไปครับลูกนี้ครับเชฟในฤดูก,ลก,กาลปกตินี่สตีเฟนเคอร์รี่นี่ยิงไปถึง402ลูกนะครับ3แต้มแต่ลูกนี้ก็เวสบุกมากดลงไปเต็มๆครับในช่วงควอเตอร์สี่ครับ ลูกนี้ครับไนนโดยดิออนเวเดอร์ครับตามด้วยร ok. ัสเซลเวสบุกเกมนี้นี่เวสบุกทำถึง27แต้ม12แอสซิสเลยด้วยกัน6รีบาด์7สติลเลยลตามมาด้วยเชฟเคอรี่ Curry. ตอนนี้ครับโอเคซี o นำอยู่101ต่อ98และในช่วง3นาทีสุดท้ายนี้รู้สึกเหมือนครับ ทางโพสต์รีเฟรนี่ให้ทั้งเดมอนกรีนและอิกูดาร่านี่มาปิดดูแลนครับวันนี้ฟิลโกของดูแลนไม่ดีครับยิง30ลงแค่สิบลูกเองแล้วลูกนี้ครับบานครับยิงผ่านมืออิบาก้กาลงไปทำให้ตอนนี้ตามมาครับเหลือช่องว่างแค่หน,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 นึ่งคะแนนเท่านั้นดูแลนดูแลนลูกนี้กดไปเกมนี้นี่ดูแลนทำไปถึง2ี่แต้ม3แอซิส์10ดีบาลครับ คูดาร่าเ่นง่ายๆครับตอนนี้ครับช่องว่างอยู่ที่3คะแนนครับและลูกนี้ครับเวสบุกหนีแต่ลูกนี้ก็เป็นปัญหาอีกแล้วครับเหมือนกับว่าทางของเวสบุกเนี่ยจะไม่ทาวเวลลิงในช่วงจังหวะท้ายนะครับแต่กรรมการก็ไม่ได้เป่าให้เป็นลูกทาวเวลลิงครับทำให้โอเคซีขึ้นนำในซีรีส์นี้ครับ108ต่อ102ขึ้นนำา1ต่อ0ซีรีส์ครับ